ชารำคาญพวกเราจริงเหรอ
ไปไหนวะ
เราจะไปเหมือนกัน ได้ครับ รถที่ไปที่รถ
ลงนี้ได้ป่ะ
ลงได้
นี่มันทางลัดชัดๆอันนี้รถน้อง
อันนี้นะ โอ้
กลับ กลับ
ถ่ายรูปให้หน่อย ฮะ เดี๋ยวนะคะ ฮะ คือเรามือสั่นนะ แป๊บหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ตายแล้วติดเหล้ามือสั่นเลย
ไม่ใช่สักหน่อย เฮ้ยแล้วรถเราอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ใกล้กับน้อง
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ลืม พี่เขาอยู่ที่รถแล้วใช่ปะ น่าจะเนาะ อุ๊ย กลับดีๆนะ ไออยู่ไหน
ไออยู่ไหนอะ